ท่านทุกคนนะครับ สวัสดี FC ที่ต่างประเทศ ที่ FC ที่เข้ามาใหม่กันด้วยครับผม ดีพี่ ARNU นะครับ ที่สติกเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยให้โจ้มีรายได้กันนะครับ ด้วยครับผม พ่อแม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังช่องโจ้สายลุยด้วยครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับผม พ่อแม่ FC ที่ต่างประเทศ FC ของพี่มาดามลาเต้ สวัสดีพี่หวานเจี๊ยบนะครับ สวัสดี FC ทั้งนาราทุกท่านทุกคนนะครับ ที่สติกเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับ พี่ ARNU นะครับ ที่สติกเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ฝากเข้าไปดูคลิป เข้าดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญสติกเกอร์ให้ช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ให้โจ้มีรายได้กันด้วยครับ พ่อแม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญสติกเกอร์กันด้วยนะครับผม เพื่อให้มาดูคลิป เข้ามาดูไลฟ์สดช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพี่ ARNU นะครับ ที่ส่งสติกเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับผม ฝากพ่อแม่ด้วยเด้อ ฝาก FC ทางบ้านด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญสติกเกอร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ส่งสติกเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณ FC ที่ต่างประเทศกันด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม คุณพี่ ARNU นะครับ สวัสดี FC น้องคนสวย FC ของพี่มาดามลาเต้ สวัสดีพ่อแม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม อย่าลืมให้โจ้มีรายได้ด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ อย่าลืม